When I walked in the club everything changed when I walked in the club He was looking at me like, wow, you are on my body, I in I drown. So he says, I heard you're a singer I live in a penthouse, it's on the east side I can tell what he implied I don't trust my decisions, I make after midnight bath. That's like, he keep calling me. เนื้อโปรตีนจะเป็นแบบนี้นะคะเห็นไหมคนๆแบบนีนนี่นะคะเป็นแบบนี้ ลมุนนุ่มลิ้นแบบนี้นะคะไม่แยกตัวไม่แยกชั้นนะคะจะเนียนแบบนี้ทานง่ายไม่หวานนะคะลดกลมกร่อมไม่หวาน1นซองให้โปรตีนยี่สิบแปดกรัมเบาหวานทานได้ไตระยะหนึทานได้ความดันทานได้ไขมันสูงทานได้ทุกเพศทุกวัยทานได้นะคะทานง่ายปูรับประกันจาก